สวัสดีครับ
แน่เนี่ยเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้
วัน
ผาชูธง
วันนี้เราจะไปลานหินปุ่มกันนะครับ ไปเราไปเจอกันที่ลานหินปุ่มกันครับ ครับไปเดี๋ยวเราไปดูแผนที่กันดีกว่า
ที่นี่ก็มีไกด์มัคคุเทศก์ท้องถิ่นนำทางถ้าช่วงไหนที่เออไม่เคยมาถ้าอยาก จะใช้แบบ เดินล่อใหญ่
จะไปแค่ลานหินปุ่ม
เอาแค่ตรงสวย
อ่าผาชูธง
ไปที่ที่มันสวย
นะครับ
นี่ใช่ไหม
Let's go.
ต้องเจอจุดนี้ก่อน
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it.
อ๋อ
I ain't even playing, got a really bad habit.
ต้องไป
If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
วันนี้เราก็มาอยู่ที่ลานหินปุ่มกันแล้วนะครับ
เราเราอยู่มีรถมีอยู่
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆดูบรรยากาศรอบๆดีกว่า ป๊าบ โอ้สุดยอดอ่ะ นี่นะครับก่อนเราขึ้นลานหินปุ่มเราต้องเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเตรียมตัว เดินทางเข้า นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวันนี้คนผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเลยนะนี่มาครั้งแรก อุทยานภูหินร่องกล้าแล้วก็ลานหินปุ่มนี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน ก็ถ้ารีวิวไม่ดีก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วย นะครับกับช่องวัน THE BEER โย โช
อืมตรงนี้
มาครับเดี๋ยวเราจะเข้า ลานหินปุ่มกันแล้วนะครับ
อืม
ยินดีต้อนรับสู่แดนประวัติศาสตร์ และมหัศจรรย์ธรรมชาติ
คนคนนั้นไปแบบถึงจะรู้ มีคิวอยู่ แต่ถ้าไปทางหน้าจะมีไกด์เด็กๆนะ ไกด์เด็กน้อย
เออถ้าก็เด็กน้อย
ไกด์เด็กพวกเด็กนักเรียนอ่ะ อืมอย่างน้อยยังสูง อืมพาเที่ยววัดเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บรรยาย
เราเดินเข้าไป นี่เรากำลังเดินเข้าไปในลานหินปุ่มกันนะครับ หินปุ่มหินปุ่ม
ระยะทางประมาณสองกิโลถึงสามกิโลเมตรอะไรก็บรรยาย
เราเดิน ก็เดินประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงอ่ะ เราต้องเดินกันสองชั่วโมง
ชั่วโมงได้แต่ละโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงถ้าเราเดินรอบก็นี่แหละ
อืม
เยอะกว่านะ
ลองดู
ตรงนู้นเยอะเลย ถอดแว่นดีกว่า มันไม่เห็นอะไร
ทางน้ำ น้ำครับ ดู นี่มีระวังรื่น ระวังรื่น โอ้นี่เป็นลานหินเลย
เวลาถึงเรียกค่ะยัง
โอ้โหดูดิธรรมชาติพระเจ้าสร้าง พระเจ้า ไปเดี๋ยวเราไปลุยลานต่อไปกัน
แถวปีห้า อันนี้
นี่ดู นี่เป็นลานยาวเลยนะทางเดิน
ที่สุดเลย
อากาศบริสุทธิ์ใช่ไหม
มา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 เที่ยวกันอากาศดีที่สุดเลย มามามา ถ้าไปเที่ยวเที่ยวช่วงนี้แหละ
แต่ แต่บอกว่าทริปเราเที่ยวช่วงเขาที่เขาไม่เที่ยวกันนะ ที่ช่วงเที่ยวคนเยอะๆนี่ทริปเราเขาไม่เที่ยวกัน <laughs> อยู่บ้าน ฮะ ลุยลานต่อไปกัน ดูทางเดินก็จะ
อันนี้เอาไปกิน
ลาดชันหน่อยต้องระวังนะ
อืมอันนี้มาแกงแค
มีแต่หินอย่างเดียวทางเดินนี่เป็นหินหมดเลยนะ
ไปไปถ่ายไปไปถ่ายรูป
ทางเดินนี่ก็เป็นหินเนอะ ดูดิ ลาดชัน ดู อ่ะ ดูครับดูทางเดิน นี่ ลุยกันต่อไป ชุบ โอ้โห ครับนี่เดี๋ยวเราพาดูป้ายกัน ป้ายทาง เฮ้มี ลานอเนกประสงค์ ที่หลบภัยทางอากาศสำนัก อำนาจรัฐ สุสานนักรบลานหินปุ่มผาชูธง กรุณาเดิน วนทางขวา นี่เป็นแผนที่นะแสดงเส้นทาง แหล่งท่องเที่ยว โอเคปะ ดูนี่ลานนี้ ว้าว สวย สวยไหมทุกคน โอ้โห ยืดก่อน ยืด น้องงอหน่อย วู้ โอ้ดิ โอ้เดินไม่รอเลยแป๊บนึงดู คนแก่เขาเดินไม่รอวัยรุ่นอ่ะ เฮ้ยมีอะไรใช่ วัฏจักรของหินโอ้มองไม่เห็นสะท้อน การเรียง การ การวางชั้นเฉียงระดับ ดูดูดู แอคแอคอยู่สองคนดูลาน ลานหินปุ่มนะครับ ถ้าใครอยากมาก็มา แต่แนะนำให้มาช่วงเที่ยวที่ว่า คนเขาไม่เที่ยวกัน ฮะ ว้าว ใครอยากมา ตามรอยเรามาได้เลย ไปสุสานนักรบ แม่ไม่มาถ่ายรูปตรงนี้เหรอ เนี่ย ไม่ใช่ตรงเดินไปตรงนู้นดิมันถ่ายลงอย่างเงี้ย ให้ดู ให้ดู ว้าว เรายังไม่ถ่ายไปจุดที่สูงสุดเลย เหรอ เราต้องขึ้นไปยืนบนนี้ ดู ต้องไปยืนตรงนู้นนะมันถึงจะเท่
เฟิร์นเป็นอะไรพอเวลาหน้าหน้าไอ้นี่มันก็ไหล
นี่ไงว้าว
หมอกไปลังหมอกนู่นตรงนู้นไม่ได้อยู่ทางนี้ ว้าวว้าว
ว้าวเป็นไงไปเล็ก นะ บายกล้องหน่อยบายกล้องหน่อย
มองไม่เห็นไอ้ อ่ะ
ก็บายกล้องไง
ถูนึกว่าจะถ่ายด้วย
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายถ่ายวิดีโอ แต่มันก็มีไปได้
เดี๋ยวเราไปสุสานนักรบกันต่อ เจอกันสุสาน ตอนนี้เราจะไปสุสานนักรบกันนะครับ ใครอยากมาก็มา
ใครอยากมาก็ตามรอยเท้าเลย
เดี๋ยวพาไปดูป้ายมีป้ายอยู่
ตรงนี้ มีบุหรี่ น่าจะลง
นี่
อืม
สุสานนักรบ ป
สาร นี่ไงถ่ายอันนั้นไง
ทป ท
นั่นน่ะถ่ายอันนั้น
กองทัพปลดแอกประเทศไทย
นั่นน่ะ นั่นน่ะคือสุสาน
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยสุสาน
มันจะเป็นหลุม
รุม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 
ที่ปกป้องประเทศชาติที่คุณประโยชน์กับประเทศชาติ
อ่ะดู ไป
น่าจะใช่นะนี่รอย
นี่อันนี้ก็น่าจะใช่ โอ้สุสาน
น่าจะบริเวณนี้แหละ คิดว่าน่าจะมีหลุมมีศาลด้วย
นี่แหละ จะมีหลุม
โอ้ถ้ามาหน้าฝนนี่
ของ นักรบที่ปกป้องประเทศไทย
เขียวน่าดูเลยเนาะนี่ดูโซน
อยู่ ถ้าเรามานี้ก็จะมีหลุมนักรบที่คอยปกป้องประเทศไทยเนาะทหาร กล้า ไป เดินครับ วิสิ้นสุด เราผ่านสุสานนักรบมาแล้วใช่ป่ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านสุสานนักรบมาแล้วครับเดี๋ยวจะดูต่อว่าเราจะไปที่ไหน ไป เล็กอันนี้เราจะไปหมายไหนต่อเนี่ย
ไม่ผาชูธงก็ลานหินปุ่ม
อ๋อ
ไม่รู้จะถึงอะไรก่อน
เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะถึงอะไรก่อนเนาะ นี่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงอะไรก่อนว่าผาชูธงหรือว่าลานหินกลุ่มนะ เพราะเรามาครั้งแรกเราก็ยังไม่เนี่ยเราก็ดูไปพร้อมๆทุกคนอ่ะ ทุกคนที่เข้ามาดูช่องช่องช่องวันเดอร์เบียร์ก็ดูพร้อมเราอ่ะ เพราะเราก็ไม่เคยมา เราก็ตื่นเต้นพร้อมทุกคนอ่ะ อ่ะ ระวังรื่น มีป้าย ระวังรื่น ว้าว สุดยอด ไป นั่นนะครับผาชูธงเห็นธงไหม เห็นธงโบกสะบัดไหม ดูผาชูธงนี่แหละ ไกลมาก โอ้กล้องไวมากเลยกลับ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  ธรรมดา อ่ะ เต็มละ อ่ะ ต่อ